รัฐบาลก็พยายามทำทุกอย่างในการที่แก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนนะครับ การทำหน้าที่ปกครองบ้านเมืองนั้นเราก็ต้อง ใช้วิจารณญาณในการ พิจารณาเรื่องราวให้ละเอียดถี่ถ้วนหาใช่ว่า พี่น้องประชาชนเรียกร้องสิ่งใดต้องทำ ตามที่พี่น้องเรียกร้องมันก็ไม่ได้ ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติผู้สื่อข่าวและผู้ดำเนินการครับมีข่าวใหม่เกิดขึ้นในสังคมและเป็นประเด็นที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจนั้นก็ออกมาพูดมาคุย ว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องเหมาะสมและเป็นจริงหรือไม่อย่างไร ก็ยังเป็นประเด็นนะครับในการบริหารจัดการการรับมือการแพร่ระบาด ของเชื้อโรคไวรัสโควิด -19 ปัจจุบันต้องยอมรับว่าไวรัส แพร่ระบาดไปทั่วโลกทุกประเทศเกิดปัญหาทุกหย่อมย่า หลายประเทศออกมาวิงวอนออกมาขอความช่วยเหลือ บางประเทศนั้นก็เกิดวิกฤตอย่างมาก อย่างที่อิตาลีนะครับอย่างสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจ ปัจจุบันนั้นเกิดวิกฤต ทางเชื้อโรคแพร่ระบาด และก็ไม่อาจที่จะหยุดยั้งได้ในระยะเวลา ที่ต้องการได้ ต้องยอมรับนะครับว่าประเทศไทยนั้นถือว่าเป็นเมืองพุทธและก็เป็นประเทศที่อยู่ใน ภูมิภาคค่อนข้างที่จะบอกว่ามีความอุดมสมบูรณ์เรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ และก็มีความเป็นอยู่ที่น่าอยู่ที่สุดในโลกนะครับ หลายคนไปอยู่เมืองนอกเมืองนานะครับสำหรับผมได้พูดคุยกับเพื่อน ที่เป็นคนต่างชาติอยู่ที่อังกฤษนะครับตอนนี้ลำบากมากเลยนะครับ อังกฤษนี้ยอดผู้เสียชีวิตนี่ 5,000 กว่าคน แล้วก็ตามที่ผมคุยกับเพื่อนที่เป็นคนอังกฤษ เขาบอกว่าอีกประมาณ 2-3 เดือนนั้นจะมีผู้เสียชีวิต จากกรณีติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นี้ไม่น้อยกว่า 15,000 คน ก็เป็นตัวเลขที่สูงอย่างมาก การที่พี่น้องประชาชนคนไทยเราได้อยู่ในประเทศไทย เรามีพระมหากษัตริย์ เรามีราชวงศ์จักรี น้อมนำ ทฤษฎีและหลักปฏิบัติเกี่ยวกับ อนามัยระดับโลก มาป้องกัน ก็ทำให้ประเทศไทยนั้นพบผู้ป่วยนี้ น้อยและก็มีการเสียชีวิตค่อนข้างน้อยที่สุด ถือว่าอยู่ในอันดับที่ดีมากนะครับ ประการสำคัญวันนี้เราได้เป็นประเทศที่ได้รับการยกย่อง จากอารยนานาประเทศหลายๆประเทศ น้อมนำเอาแบบอย่างของเราไปใช้ พี่น้องครับ วันนี้เราก็ต้องภูมิใจในการทำหน้าที่ของฝ่ายรัฐบาล สำหรับพี่น้องประชาชนที่เห็นด้วยก็ดีไป สำหรับคนที่เห็นแตกต่างนะครับไม่เชื่อฟัง กฎระเบียบข้อบังคับของฝ่ายรัฐบาลนั้นก็พึงระวังนะครับ เชื้อโรคไวรัสโควิดเนี่ยสามารถฆ่าชีวิตไม่ว่ารวยหรือจน ไม่ได้แบ่งแยกชนชั้นวรรณะนะครับ พี่น้องคงจำข่าวระดับประเทศได้ในกรณีที่CEO ของเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับเดินทางไปเจรจาต่อรอง ดีดกับ เจ้าของเทสโก้โลตัส เพื่อ จัดซื้อเทสโก้โลตัสทั่วโลก 3.5 แสนล้าน ประสบความสำเร็จนะครับเดินทางไปที่อังกฤษ ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นพี่น้องทราบไหมครับ คนที่เดินทางไปนะครับ คณะผู้บริหารของเครือเจริญโภคภัณฑ์นั้น มีรายหนึ่งติดเชื้อโควิด -19 เดินทางกลับมาเสียชีวิต นั่นคือ เงินจำนวนมหาศาล รายได้ต่อเดือนก็ไม่สามารถที่จะเอามารักษาตัวเองได้ ดังนั้นพี่น้องประชาชนคนไทยที่รักท่านครับเราต้อง ช่วยกันนะครับ รักษากฎกติกาที่รัฐบาลออกมา เราเป็นประเทศที่ได้รับการยอมรับหลายๆประเทศนะครับ พี่น้องได้คงได้ดูข่าว ในกรณีที่ประเทศเยอรมนีก็ถือว่าเป็นประเทศที่พัฒนา ประเทศหนึ่ง ยกย่องประเทศไทยนะครับว่าประเทศไทยนี้มีมาตรการ และก็มีผู้คนที่ มีคุณภาพ ในกรณีที่เกิดเหตุร้ายมีการแพร่ระบาด มีการวางมาตรการและเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ออกมาร่วมแรงร่วมใจกันสมัครสมานสามัคคีกัน จนทำให้การแพร่ระบาด ของเชื้อโรคร้ายไวรัสโควิดเนี่ย แพร่กระจายไปในระดับที่ค่อนข้างน้อย ผมใช้คำว่าค่อนข้างน้อยเลยนะครับ ประเทศจีนตาย 3-4 พันคน อเมริกาทุกวันนี้ตายทุกวันนะครับ วันสองวันที่ผ่านมาบอกว่าตายเนี่ย24 ชั่วโมงเนี่ย 1,700 คน คิดดูนะครับ บ้านเราเนี่ยยังไม่ถึง40 คนเลยนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเราเนี่ยมีความจริงใจ รัฐบาลก็พยายามทำทุกอย่างในการที่แก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนนะครับ การทำหน้าที่ปกครองบ้านเมืองนั้นเราก็ต้อง ใช้วิจารณญาณในการ พิจารณาเรื่องราวให้ละเอียดถี่ถ้วนหาใช่ว่า พี่น้องประชาชนเรียกร้องสิ่งใดต้องทำ ตามที่พี่น้องเรียกร้องมันก็ไม่ได้การที่พี่น้องประชาชน ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เราก็ต้องรู้จักในการใช้ชีวิตให้ถูกต้อง วันนี้ ถ้าหากเราไม่ชีวิตให้ถูกต้องมันก็ทำให้เรานี่มีปัญหา จะให้คนอื่นมาช่วยเรานั้น เราต้องช่วยตัวเองก่อนนะครับ พี่น้องประชาชนต้องช่วยเหลือตัวเองเสียก่อน ประชาชนไม่ช่วยเหลือตัวเองเสียก่อน ต้นก็ไม่มีใครจะมาช่วยเราได้ สิ่งเราคนไทยเรามีศูนย์รวมจิตใจนั้นคือสถาบันมหากษัตริย์ สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เคยทอดทิ้งผู้ประสบภัยและประสบนิกรชาวไทย เกิดภัยพิบัติในครั้งคราใดก็ตาม สถาบันพระมหากษัตริย์ก็จะออกมาช่วยเหลือ พระราชทานสิ่งของหยุกยาให้กับผู้ประสบภัย คราวนี้เช่นเดียวกันนะครับ พระองค์ท่านก็เล็งเห็นความทุกข์ยากของหน่วยงานราชการแพทย์พยาบาลและก็บุรุษพยาบาลต่างๆและพี่น้องประชาชนพระองค์ท่านก็บริจาคสิ่งของ ให้กับพี่น้องประชาชนพี่น้องครับเรามีศูนย์รวมจิตใจ อันเป็นหนึ่งเดียวของคนไทยนั่นคือสถาบันพระมหากษัตริย์ เราเกิดอยู่บนผืนแผ่นดินไทยที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแล้ว ดังนั้นก็ให้พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ เราจงร่วมแรงร่วมใจกันในการปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสแต่ละคนพี่น้องก็คงเห็นเป็นที่ประจักษ์ว่าบุคคลใด คนไหนบ้างที่ออกมาทำงานพี่น้องประชาชน สมัยหน้าคราวหน้าในการเลือกตั้ง พี่น้องประชาชนก็พิจารณาเองว่าจะเลือกใคร วันนี้ผมในฐานะผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคไทยรักธรรม และก็ประธานที่ปรึกษาด้านกฎหมายพรรคไทยศรีวิไลพรรคไทยรักธรรมประชาธรรมไทย ก็กราบเรียนกับน้องประชาชนเลยว่า3พรรคการเมืองเล็กของเราไม่เคยทอดทิ้งประชาชนสสเต้สสเอพีรวิทย์ ก็ออกดูแลพี่น้องประชาชนแทบทุกวัน ผมก็เป็นห่วงน้องทั้งสองนะครับเขาก็กินยาฆ่าเชื้อทุกวันแล้วก็ ทำเพราะ ใจรัก ใน การเมืองที่อยากจะสร้างสรรค์การเมืองให้เป็นการเมืองที่ดีและก็เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชน ดังนั้นวันนี้ผมในฐานะ เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งอยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยจงภูมิใจ ในความเป็นไทยของเรา ภูมิใจที่เราได้เกิดมาบนผืนแผ่นดินไทย และเราก็ ร่วมแรงร่วมใจกันในการแก้ไขปัญหาวิกฤตที่เกิดขึ้น เป็นภาพที่สวยงามนะครับวันนี้ไม่ว่าฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้าน พ่อค้าประชาชนและหน่วยงานอื่นๆ ก็ออกมาบริจาคเงินช่วยเหลือ เข้ากองทุน แก้ปัญหา โควิด -19 อย่างสสเต้มงคลกิจนะครับ นี่ก็สละเงินเดือนตนเองที่จะได้รับ ในอนาคต 36 เดือน เข้ากองทุนแล้วก็ยังมีสสที่ตังเขตหนึ่งเช่นเดียวกันคุณนิพนธ์นะฮะพรรคพลังประชารัฐก็บอกว่าจะบริจาคจนกว่าวิกฤต โควิดจะจางหายไป หลายๆคนนะฮะที่ไม่เอ่ยนามนะฮะพี่น้องประชาชนบางคนก็บริจาคเข้ากองทุนคนละ100 200สิ่งสำคัญที่สุดพี่น้องประชาชนครับเราเพียงแค่ทำหน้าที่ของเรา ที่เรามีอยู่ในปัจจุบันให้ดีที่สุด และดีสุดในวันนี้พรุ่งนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับ จะมีหรือไม่อย่างไรพรุ่งนี้ไม่รู้คนเรานอนหลับไป อาจจะไหลตายก็ได้หรือจะไม่ฟื้นขึ้นมาก็ได้ดังนั้นเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด อย่าไปยึดติดกับอดีตที่ผ่านมาทั้งความดีความสุขหรือความทุกข์ และก็อย่าไปพะวงอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นจนเกินไป บางคนพะวงว่าจะโดนยึดบ้านโดนยึดรถจะไม่มีงานทำ เหตุการณ์ดังกล่าวยังไม่เกิดขึ้นเพียงแค่เราแก้ปัญหาแต่ละวันให้ดีที่สุดก็เพียงพอ นะครับถ้าเราไปพะวง อนาคตจนเกินไปมันก็ทำให้เรานี้เกิดความทุกข์ คนเราทุกข์เพราะคิดผิดนะครับถ้าเราคิดผิด ไม่ไตร่ตรองไม่ตีตรองดีมันก็ทุกข์นะครับ และก็จงทำ ปัจจุบัน ในหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด นะเราพยายามใช้ชีวิตอย่าฟุ้งเฟ้ออย่าฟุ่มเฟือยนะครับ เราอยู่แบบพอเพียง จงไปนำน้อมนำนะฮะ ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ในชีวิต เรากินน้อย พักผ่อนให้มากออกกำลังกายเราก็อยู่ได้แล้วนะครับถ้าเรากินอาหารที่เป็นพิษต่อร่างกายมันก็เป็นพิษ เป็นครับวันนี้ที่ออกมาพูดเนื่องจากว่าประเทศไทยได้รับการยกย่องจากอารยนาประเทศหลายประเทศ ว่าเป็นประเทศต้นแบบ ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในการแก้ไขปัญหา เกี่ยวกับ การหยุดยั้งแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ก็มีหลายประเทศนะครับได้นำเอาแบบอย่างของประเทศไทยไปใช้ ก็ถือว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่เป็นต้นแบบหลายๆเรื่อง และก็ต้องขอบคุณไปยังหน่วยงานราชการโดยเฉพาะแพทย์พยาบาล ที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการป้องกันและก็รักษาผู้ติดเชื้อ จนทำให้มีการติดเชื้อน้อยลง ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เราคนไทยด้วยกันก็รักกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทางรัฐบาลที่ได้กู้เงินจำนวนมากมาแจกให้กับผู้ประสบภัย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แจกให้ทุกคนทุกกลุ่ม เราก็ภูมิใจนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ก็อย่าน้อยใจนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่ถึงคิวเรา สำหรับคนที่ได้ก็นำเงินที่ได้ไปนั้นใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุด เงิน 5,000 บาทนั้นเวลาไม่มีนี้ถือว่ามีค่ามหาศาล เงิน 5,000 บาทจะสามารถนำไปใช้จ่ายหลายๆอย่างได้ อย่าดูถูกเงินน้อยนะอย่าคอยแต่วาสนาจะหมิ่นเงินน้อยพี่น้องครับ เงินที่รัฐบาลให้ไปนั้นเป็นเงินภาษีพี่น้องประชาชน เอาเงินไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัว ไม่ใช่เรื่องที่มีปัญหาอะไรดังนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับ พี่น้องครับคนเราหาคิดทำความดีความดีที่ความนั้นมันจะเป็นที่เลื่องลือเป็นตำนานถูกเล่าขานไปยังชั่วลูกชั่วหลาน หากคิดทำความดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติ สวัสดีครับ
ทุกโมงทุกยาม ทุกความรู้สึก ทุกความสำนึก ทุกลมหายใจ ด้วยปณิธานที่แสนยาวไกล ยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดิน แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจ รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล